สวัสดีจ้า ช่องสวนธัญญารัตน์จ้า คลิปนี้สิพาชม ป่าเห็ดจ้า หรืออุโมงค์ต้นไม้ของเฮาจ้า อันนี้สิเป็นชมพู่พันทิพย์จ้า ฟังทางนี้บ่ค่อยตายจ้าพี่น้อง ของกินมีมีทุกหม่องเลยจ้า นี่บักเขียบ ท่านได้แก่จ้าพี่น้อง บักแข้ง บักฮุงบักฮุงก็มีทุกหม่องทุกมุมจ้า นี่ต้นยางนะ อันนี้จ้า อุโมงค์ป่าเห็ดเฮา หาเบิ่งเห็ดน้ำกัน บ่ทันได้ออกดอกจ้าพี่น้อง แอดมินเว้าเล่นซื่อๆ ข้างอุโมงค์ป่าเห็ดอัน ก็สิเป็นสาบัวจ้านี่เออ หมดหมดหมด ฟังทางนี้ต้นไม้สีงามกว่ากันจ้ะ มารอบนี้แอดมินสิถ่ายเป็นคลิปยาวให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้แม่เราตัดหญ้า ท่านได้เบิด รู้สึกว่า แตนสิตอดจ้ะพี่น้อง แตนตอดขา สงสัยยางพานอันห้างแตน จ้ะ นี่ก็สะพานชมบัวที่เราเคยถ่ายให้เบิ่งเนาะ ถ้าบรรยากาศดีอีหลีก็สิเป็น หน้าหนาวจ้ะพี่น้องมันค่อยบ่ฮก แม่แล้วก็สิปลูกเอ่อ สวนเฮาก็สิปลูกสี่แถวจ้ะ ขวาสองซ้ายสองจ้า ตามใต้ต้นไม้ก็สิหยอดเม็ดผักหวาน เม็ดผักหวานป่า อันนี้ต้นบ่อนเด้อจ้า สีดำๆ <coughs> แล้วก็สิมีผักกันจองจ้าพี่น้อง มีแต่ของกินได้จ้า สวนเฮาสิบ่มีสารเคมี ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ฉีดจ้าบ่เคยฉีดเด้อ คนเทียน เพิ่นเลี้ยงงัวเพิ่นก็มาเกี่ยวเอาหญ้าอยู่สวนประจำจ้า บักฮุง สวนเฮาใส่โซลาร์เซลล์จ้า ระบบโซลาร์เซลล์ อันนี้แหนแดง อันนี้อันเฮาเลี้ยงแหนแดงไว้ให้ปลากินจ้า ประหยัดอาหารปลาจ้า ประหยัดค่าอาหารปลา เลี้ยงใส่กระชังไว้หลายอยู่จ้า นี่ผักตบชวา ร่มรื่นคักจ้าพี่น้อง เดี๋ยวต้นไม้ใหญ่กว่านี้จักหน่อยจ้า แอดมินเสี่ยวเปมาแขวนจ้า มาแขวนไว้เป็นเอ่อ เป็นหลายๆเปจ้า สำหรับ เอามาไว้สำหรับพักผ่อน รอติดตามต่อไปได้อจ้า ว่าสวนเฮาสิเฮ็ดอีหยังต่อไป นั่นก็เป็นกระต๊อบน้อย ไว้พักผ่อนหลบแดดหลบฝน อันนี้ก็เป็นป้าค่าจ้า ลืมทาย ค่าให้เบิ่ง ค่าก็งามจ้าพี่น้อง ใครอยากมาเล่นอยากมาชมสวนธัญรัตน์ และปาริฉัตรก็มาได้จ้า กล้วยจ้าพี่น้อง กล้วยหอม กล้วยหอมทอง เดี๋ยวค่อยสิทายกล้วยให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาชม ป่าเห็ดก่อน ไม้ประดับเฮาก็มีเด้อจ้า ดอกกระเจียว โอ้เลยจ้าจนสุดจ้า สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ขอตัวไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องสวนท่านธัญญารัตน์นำเด้อจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาลงให้เบิ่งจ้า สิถ่ายความคืบหน้าของสวนให้เบิ่งเรื่อยๆจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวไปแล้วจ้าพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีจ้า